ข้าวเหนียวดำตัดหน้านวลนะคะ เป็นอะไรที่กุ้งชอบกินมากๆ แล้วก็ทำง่ายสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เตามันเอียงนะ มันกะทิเลยไม่เสมอค่ะ เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ 2 ขีดครึ่งสีขาวนะ แล้วก็ข้าวเหนียวสีดำอีก 2 ขีดครึ่งค่ะ เอาไปล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำแช่ค้างคืนกันไว้เลย ถ้าต้องการด่วนก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำร้อนก็สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ และทีนี้เราก็เอาไปล้างให้สะเด็ดน้ำพักไปก่อนเนาะ เรามาทำส่วนของกะทิกันจ้ะ กะทิ 3 ขีดนะคะ น้ำตาลทราย 8 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าอีก 150 กรัม หรือขีดครึ่ง คนจนเกลือและน้ำตาลละลายเลย แล้วเอาข้าวเหนียวมาใส่ถาดขนาด 7 คูณ 11 นะคะ แล้วเราก็เอากะทิที่เราทำมาตะกี้ราดค่ะ นึ่งไฟแรงนะคะ ประมาณ 40 นาที ระหว่างเรารอข้าวเหนียวเรามาทำกะทิหน้านวลกันเลยจ้ะ แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ เกลือ 2 ช้อนชา คนตะล่อมให้เข้ากันก่อน แล้วเราจะใช้กะทิ 400 กรัม ค่อยๆใส่จนหมดผงแป้งก่อนนะคะ อย่าใส่พรวดพราด เดี๋ยวแป้งเขาจะเป็นก้อนแล้วคนยากตัวเอง พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่กะทิที่เหลือทั้งหมดนะคะ 400 กรัมนะ คนจนเกลือและน้ำตาลละลายเลยค่ะ พักไว้ก่อนเนาะ ทีนี้พอข้าวเหนียวเขาสุกนะคะ ครบเวลา 40-50 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความหนาด้วยนะ ถ้าเราใส่มาหนามากกว่านี้ มันก็ใช้เวลานึ่งมากกว่านี้ค่ะ เช็คสุกโดยการเอาชิมดูก็ได้นะ แล้วทีนี้ตอนนี้เราหรี่ไฟก่อนนะตัวเอง เพราะว่าเราเอากะทิอะมาราด เดี๋ยวจะลวกมือ แล้วก็นึ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ วิธีการจะดูว่ามันสุกดีหรือยังนะคะ ลองแบบว่าถ้ากะทิไม่ไหลอะค่ะ แปลว่าเขาสุกแล้ว แล้วเราก็เอามาพักให้เย็นสนิทเลย พักแบบว่า ค่อยมาตัดชิ้นนะคะ เพราะถ้าเราตัดตอนร้อนๆเนี่ย เดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะเละอะค่ะ เพื่อนๆตัดชิ้นตามต้องการเลยนะคะ จะแต่งหน้าด้วยถั่วดำ ทองหยอดอะไรก็ได้ แต่วันนี้กุ้งก็ประดับด้วยใบเตยแค่นั้นเอง เพราะกุ้งไม่ชอบกินถั่วดำเนาะ รสชาติของข้าวเหนียวก็เคี้ยวกรึบๆค่ะ รสไม่หวานมาก แล้วหน้าเขาเค็มๆ ปะแล่มๆ หวานกำลังพอดี อร่อยเข้มข้นนะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ